วิสุทธิเจดีย์กับธรณีภาษา ทันใดเสียงระฆังดังหง่าแง่ง พระโพธิสัตว์กวนอิมกล่าวกับอาตมาว่า ถึงเวลาแสดงธรรมแล้ว ยามนั้นเห็นเด็กผู้ชายนับพันนับหมื่น ที่เห็นข่าวนี้ไม่ใช่เด็กผู้หญิง อายุประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปี สวมชุดสีแดง สายคาดเอวสีทอง ไว้แกะบนศีรษะสองแกะ แต่งกายเหมือนกันทั้งหมด เข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อย เรือนกายศีรษะมือเท้า ทุกคนล้วนเป็นแก้วผึกสีขาวโปร่งใส เห็นพวกเขากระโดดโลดเต้น อยู่ใต้เวทีดอกบัว หลังจากที่ทุกคนทำความเคารพซึ่งกันและกันแล้ว ก็ถึงเวลาบรรเลงมโหรีทิพย์พิมาน วิหกเทวาลัย สวยงามนานาชนิด เหินลมบนท้องฟ้า ประสานเสียงสดุดีพุทธองค์ ตามเสียงดนตรี ต่อจากนั้น พระโพธิสัตว์ ซึ่งมีพระธรรมกายเปล่งประกายสัพพลังสีรูปหนึ่ง ได้ปรากฏอยู่เบื้องหน้า ภาพทั้งหมดงามวิจิตรพิสดารสุดจะพรรณนา พระโพธิสัตว์กวนอิมบอกกับอาตมาว่า พระโพธิสัตว์ท่านนี้คือพระโพธิสัตว์ต้าเหลอซ้อ วันนี้เป็นเวรเทศนาธรรมของท่าน จะไปเข้าเฝ้านมัสการอริยพุทธสิบทิศ ยามนั้นบนท้องฟ้านภาลัยมีข้าวตอกดอกไม้และของแปลกๆนานาชนิด สีสันสดสวยงดงาม โปรยปลายลงมาราวกับสายพิรุณ บรรดาเด็กผู้ชายเหล่านั้น พากันเก็บและห่อด้วยชายเสื้อ ต่อจากนั้น ทั่วท้องนภาลัยใช้ฉานด้วยสัพพลังสี นับพันนับหมื่นสาย เหมือนสายฟ้าแลบ แปลบปราบ สวยงามเหลือจะกล่าว ที่ดอกบัวชั้นล่างนี้ มีโลงอยู่โลงหนึ่งเรียกว่า โลงธรณีภาษา ธรณีภาษาก็คือว่า พระโพธิสัตว์ปาฐกถาธรรมออกมาคำหนึ่ง เวไนยสัตว์ทั้งหลาย ล้วนแต่ฟังรู้เรื่อง ไม่ว่าเขาจะเป็นคนชาติใด ภาษาใด เป็นต้นว่า เป็นคนจีนฝูเจี้ยน จีนกวางตุ้ง จีนไหหลำ จีนแต้จิ๋ว จีนเซี่ยงไฮ้ จีนเสฉวน หรือจะเป็นชาวอเมริกัน ชาวเยอรมัน ชาวฝรั่งเศส ชาวโซเวียต ชาวญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นคนประเภทใด สัญชาติใดก็ตาม สิ่งที่เขาได้ยินจากพระโอษฐ์ของพระโพธิสัตว์ จะเป็นภาษาของตนเอง ไม่จำต้องผ่านล่ามแปล ล้วนแต่ฟังเข้าใจได้โดยตรง นี่ก็คือความอัศจรรย์ของธรณีภาษา ที่บัวชั้นล่างยังมีเจดีย์สูงเจดีย์หนึ่งเรียกว่า วิสุทธเจดีย์ เวไนยสัตว์ของที่นี่จะขึ้นไปบนยอดเจดีย์หรือลงจากยอดเจดีย์ไม่จำเป็นต้องกระทำเหมือนดังสัพพโลกของเราที่ขึ้นลงตามลิฟต์จะขึ้นก็เพียงแต่นึกถึงเท่านั้นก็ขึ้นจะลงเพียงแค่นึกเท่านั้นก็ลงร่างกายของพวกเขาก็ดังที่กล่าวไว้ข้างต้นคือโปร่งใสไร้สิ่งกีดขวางไม่ว่าจะอยู่ณที่ใด จะข้ามฝาข้ามกำแพงเพียงนึกเท่านั้นก็ฝ่าข้ามไปได้ จะไม่ถูกชนสิ่งกีดขวางใดๆทั้งสิ้น ถึงแม้ว่ามีคนหลายร้อยคนหรือหลายหมื่นคนชุมนุมอยู่ในเทศะหนึ่งก็ไม่มีปรากฏชนกันหรือเบียดกันเพราะว่าพวกเขาไม่มีเรือนกายที่เป็นเนื้อหนังมังสา เรือนกายนั้นโปร่งใสไร้สิ่งกีดขวาง วิสุทธเจดีย์ใหญ่โตมหึมาเหลือเกินอยู่ภายในเจดีย์จะเห็นได้ทั้งหมดสามารถสะท้อนอาณาจักรต่างๆของโลกสิบทิศเป็นต้นว่าจะดูลูกโลกของสัพพโลกของเราเพียงแต่ทอดสายตามองไปก็จะเห็นลูกโลกของเรามีขนาดใหญ่โตเท่าเม็ดทรายเท่านั้นดวงอาทิตย์ก็เช่นกันก็เห็นขนาดโตเท่ากับเม็ดทรายเม็ดหนึ่งเท่านั้นแต่ว่าถ้าหากท่านต้องการดูสภาพภายในของมันให้แจ่มชัดขึ้นเช่นท่านอยากดูทวีปเอเชีย ทัศนบทของท่านก็จะขยายกว้างขึ้น ทวีปเอเชียก็จะปรากฏอยู่เบื้องหน้าของท่านอย่างชัดเจนจะดูประเทศจีนดูกำแพงยักษ์ดูมณฑลฝูเจี้ยนกระทั่งดูบ้านหลังหนึ่งดูสภาพภายในบ้านทัศนบทของท่านก็จะขยายกว้างขึ้นตามสัดส่วนของสรรพสิ่ง สะท้อนภาพปรากฏอยู่เบื้องหน้าของท่านอย่างชัดเจนรวมความแล้วก็คือภายในวิสุทธเจดีย์ไม่มีอะไรที่เรามองเห็นไม่ได้ เท่ากับเป็นหอดาราศาสตร์ของทั้งจักรวาลจริงๆผู้ที่ไปเกิดในบัวชั้นล่างคือคนที่ปกติเคยประกอบกุศลกรรมในสัพพโลกสะสมกุศลมูลไว้มากหรือสวดมนต์ไหว้พระฝักใฝ่ในวิสุทธิภูมิเมื่อได้รับพรของพุทธานุภาพแห่งอมิตาพระพุทธเจ้าก็สามารถไปเกิดยังอาณาจักรของบัวชั้นล่าง ส่วนพวกที่ไปเกิดยังระดับสูงของบัวชั้นล่างนั้นก็สูงขึ้นอีกขั้นหนึ่ง จะได้แก่คนที่ยามมีชีวิตอยู่เคยถือศีลห้าศีลแปดชอบทำบุญทำทานปฏิบัติธรรมเป็นนิสสินบำเพ็ญศีลภาวนาค่อนข้างเคร่งครัดจึงจะได้ไปเกิดยังอาณาจักรนี้ได้หลังจากเที่ยวชมในดอกบัวชั้นล่างจนทั่วแล้วพระโพธิสัตว์กวนอิมบอกว่าเวลามีจำกัดจะพาอาตมาไปเที่ยวชมสระบัวของชั้นกลางต่อไป